ฮัลโหลสวัสดีคนเรานำไว้เองวันนี้เราอยู่กับเกม Abyss กับช่วงอบิเทพซ่าซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับชั้นที่ เก้าสิบเอ็ดสำหรับผู้เล่นใหม่กันแล้วก็วันนี้เราจะมา showcase เฟรุนนั่นเองก็คือ oh my god โตวันนี้จะมาทำทีมผ่าน Abyss เก้าสิบเอ็ด ด้วยทีมแบบกึ่ง auto เราไม่ใช่กล้าใช้คำว่า auto เพราะว่ามันต้องมีไปกดมือบ้างนะเพราะว่าบอลอันนี้มันเป็นอะไรที่ปวดหัวไหวแล้วก็ตอน damage ที่เราเลือกใช้จะใช้เป็นเฟรุนนั่นเอง oh my god ตัวคอนคอแบบที่เขาบอกว่าไม่เก่งแต่จริงๆว่าคิดว่าตัวคอนนี้เก่งนะแต่ว่าใช้ยากเพราะว่ามันไม่ใช่ meta ของธาตุน้ำในตอนนี้ก็เลยแบบว่าเล่นยากนิดนึงแต่ถามว่าเก่งไหมตัวนี้เก่งนะก็อ่าเดี๋ยววันนี้มา showcase เรื่องของการมาลง Abyss ให้ดูกันว่าจะเป็นไงบ้างนะก็เดี๋ยวเราก็จะแนะนำว่ามีทีมอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีการเล่นยังไงบ้างแล้วก็กดมือยังไงบ้างนะโอเคเดี๋ยวมาแนะนำทีละอย่างก่อนอันดับแรกเลยคือเฟรุนก่อนแล้วก็บิวไงบ้างเฟรุนเฟรุนก็บิวยังไงก็ได้ให้เป็นแบบว่าตีแรงๆ crit rate แปดสิบห้าแล้วก็ crit damage โจมตีให้มันเยอะๆอะไรประมาณนี้ไปก็หลักๆเราใช้เป็นของฟรีเลนหมดเลยก็ของฟรีรู้สึกว่าจะมีแค่เป็นสร้อยคอเป็นของแจกฟรีจากช่วงหนึ่งของคู่มือผู้สืบทอดเราไม่รู้ช่วงไหนแต่ว่าช่วงหนึ่งแหละแล้วก็รองเท้าก็เป็น crit damage ที่ออกหลักเป็น speed นะประมาณนี้โอเคแล้วก็ตัวละครต่อมาก็จะเป็น healer เราเลือกใช้เป็นทามารีนนะทามารีนก็เป็นทามารีนสัวๆที่แบบว่าเหมือนกับเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ก็ใช่เหมือนเหมือนอยู่นะก็เป็นทามารีนที่ใส่เป็นของที่เป็นแบบว่าเซต speed ที่มันเป็นเลือดกับ resist ที่อะไรแบบนั้นแซมๆมาประมาณเนี้ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเกมจะแจกให้แต่ใครไม่มีก็บิวของมันนี้เลยหลักๆก็พยายามเน้นแค่ให้เร็วมากที่สุดเท่าที่เราได้เลือดเยอะให้สุดเท่าเยอะได้แล้วก็ประสิทธิผลไม่ต้องมีนะ ประสิทธิผลไม่ต้องมีไอ้นี่มันเวอร์ไปไอ้นี่มันโรคจิตนะไม่รู้เกมมันแจกไอ้ให้เราอีท่าไหนถึงไม่รู้ประสิทธิผลตั้งร้อยกว่าไม่ขนาดนั้นนะเอาแค่ ไม่ต้องมีมันไม่ต้องใช้นะแล้วก็ resist ไม่ต้องใช้เหมือนกันนะเน้นแค่ speed เลือด defense แค่นั้นพอนะแล้วก็ artifact เราใช้เป็น potion ไว้ล้าง debuff จำเป็นไหมไม่แต่ใส่ไว้อุ่นใจก่อนนะแล้วก็คามารินที่จริงต้องปลุกพลังให้เต็มด้วยแต่ว่าทรัพยากรหมดทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ skill skill เนี่ยเราเตือนไว้หลายรอบแล้วว่าทามาริน skill สาม up skill สองเราบอกไว้ว่าเอาแค่บวกหกพอเราไม่ใช่บวกเจ็ดไม่ได้นะเราบวกเจ็ดได้แต่เราไม่บวกเจ็ดเพราะว่าเราเก็บไว้ก่อนทามารินเก็บไว้ก่อนเพราะว่าไทยเป็นผู้เป็นผู้เล่นใหม่ถ้าเกิดว่าทามารินตัวเองยังไม่ friendship สิบเนี่ยเวลาได้ friendship สิบนะมันจะได้เป็นหัวใจนี้หัวใจเนี้ยสามารถใช้แทนโสมในการ up skill ได้ช่วงแรกๆโสมจะมีเยอะเนี่ยอย่างอย่างของเราเนี่ยโสมยังสองร้อยแต่เราบอกเลยว่าเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆโสมจะขาดโสมมันจะเริ่มหมดดังนั้นโสมถ้าประหยัดได้ก็ประหยัดก็เดี๋ยวรอให้ friendship สิบก่อนค่อยมา up บวกเจ็ดทีหลังแล้วก็ใครเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้หรือแบบอ้าวเอาไปแล้วเอาไปแล้วทำไงดีก็ไม่ต้องคิดมากถ้าเกิดเอาไปแล้วก็ไปลง skill หนึ่งก็ได้แต่เราบอกเลยว่าที่นี้อาจจะไม่ค่อยดีมากเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยมันไม่เพิ่มการ heal skill หนึ่งมันเพิ่มแค่ damage มันแค่ไม่แบบตีแรงขึ้นดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากทำอันนี้มันเป็น healer อยู่แล้วอ่ะมันไม่ได้ต้องการให้มันตีแรงเพื่อ heal อะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะการบวก damage เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเลยแต่เกิดว่าใครเผลอพลาดไปแล้วให้รู้ไว้ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นมันก็แค่เสียสองแค่สามอันไม่ต้องคิดมากนะก็เอาไป up skill หนึ่งสามรอบก็ถือว่าไม่เป็นไรละนะแทงของเราจะใช้เป็นพี่บิ๊กพี่บิ๊กเนี่ยก็เป็นตัวละครฟรีที่ได้จากคู่มือผู้สืบทอดถ้ายังไม่ได้ทำก็ไปทำตรงนั้นก่อนเพราะว่ามันจะมีคนที่เป็นไวเวิร์นปัจจุบันง่ายขึ้นมากแล้วก็ใช้พี่บิ๊กไปง่ายกว่าเยอะเอาเฟรุนไปยึดไล่ยิงปิ้วปิ้วปิ้วแบบเดียวไวเวิร์นก็ตายละนะหาทำง่ายมากก็เอาพี่บิ๊กไปเล่นมาก็ up up อย่างนี้ก็ได้จริงๆถ้าเกิดว่าพี่บิ๊ก up อะไรบ้างเราแนะนำให้เน้นเป็น skill สามบวกสาม skill หนึ่งบวกสี่แล้วก็ไปลง skill สองที่เป็น barrier ให้หนาเพราะว่าเราไม่รู้ auto มัน safe แค่ไหนก็เลยแบบเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะส่วนเรื่องของที่ใส่ของพี่บิ๊กเนี่ยเราใส่เป็น speed critical กับเลือดที่มันแจกมาให้มาไม่รู้ลงอะไรไปบ้างแต่ก็เอาที่มันแจกให้มาประมาณนี้เลยเราคิดว่าลง speed เยอะไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรยังไม่ขึ้นเข้าสิบเลยเพราะว่า ต่อให้นะแล้วก็ใส่ artifact เป็นออเรียสเพื่อรับ damage แทนเพื่อนเพื่อนใจตายยากขึ้นแล้วก็ตัว damage ตัวที่สี่ตัวนี้เราคิดว่ามันคือช่องฟรีแล้วมันสามารถใช้อะไรก็ได้เราคิดว่าไม่บังคับแต่เราขอเลือกเป็นลอริน่าเพื่อเพิ่มความว่องไวในการลงเพราะว่าเฟรุนคนเดียวมันแรงไหมมันแรงแต่ลอริน่านี่คือตัวที่ตีโคตรแรงเพราะนี่คือตัวละครที่มีฉายาว่า boss slayer ผู้เป็นราชาตบบอสเรื่องตบบอสไว้ใจลอริน่าดังนั้นก็เอาลอริน่าไปตีก็ดีมากๆซึ่งลอริน่าก็ยังไม่ค่อยเสร็จเรียบร้อยมากเพราะว่าเนี่ยลอริน่าก็ยังขาดแบบเนี่ยปลูกพลังก็ยังไม่ครบเราปลูกอะไรไปแล้วบ้างก็ปลูกกันหมดแล้วแหละขาดที่เป็น skill สามเนี่ยทั้งก้อนไม่บวกเลยบวกที่เป็นเป็นอ่าลดความพร้อมรบซึ่งไม่ไม่ได้มั้งมันไม่ติดอยู่แล้วอ่ะเออก็เลยแบบอ่ะช่างมันไปก็เอามีเอาแค่นี้ก็แค่นี้แหละถ้าจุดที่สำคัญก็คงจะมีแค่อันนี้ที่บอกว่าเพิ่ม damage แต่คิดว่าคงไม่ขนาดนั้นหรอกมันก็คงไม่ยากขนาดนั้นหรอกมันแค่เก้าสิบเอ็ดเองมันไม่ได้ชั้นเยอะขนาดนั้นก็คิดว่าคงจะพอไหวแหละนะโอเคก็บิวเป็น crit damage เจาะเกราะแรงๆเลยเหมือนกับเหมือนกับอันเดียวกับไอเฟรุนเลยอันเดียวกันเป๊ะเลยแต่ว่านี้เป็นเซตที่มันแจกฟรีในในเกมแต่ของเฟรุนเป็นเซตที่ได้จาก อีเวนต์ของฟรีเลนอ่ะก็คล้ายๆกันแต่ว่า จะตัดคล้ายกันแต่ว่าอันนี้มันจะแบบดูหล่อเท่กว่าเพราะว่ามันแจกให้ฟรีแล้วมันก็ดูทรงพลังดีแล้วก็ crit rate เน้น crit rate ร้อยเน้นเป็น crit damage โจมตีแล้วก็ speed ยิ่งเยอะยิ่งดีไม่เยอะไม่เป็นไรนะ resist ไม่ต้องเอาประสิทธิผลไม่ต้องเอา artifact ใส่อะไรก็ได้ที่เป็นโจมตีถ้าเกิดว่าใครไม่มีอันนี้ก็อะไรก็ได้ที่บอกว่าโจมตีถ้าเกิดใส่ฟรีเลยก็จะมีเป็นใบของใบนี้ก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องตัวละครที่แทนบ้างดีกว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่มีใครเราแทนเอาอะไรแทนได้บ้างอันดับแรกเลยเฟรุนถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้ที่หลังแล้วแบบโอ้โหมาไม่ทัน collab ฟรีเลนทำยังไงดีเอาตัวละครไหนแทนดีเล่นไม่ได้ใช่ไหมไม่ใช่สามารถตัวละครไหนแทนได้บ้างเดี๋ยวเราไปเปิด เอ ดี ให้ดูนะก็เราเอาเป็นตัวละครที่เป็นธาตุน้ำ damage ธาตุน้ำเอาใครแทนได้หมดเลยเบเบสุดเลยที่ตัวฟรีก็คือซิกเลตแล้วก็ตัวที่แบบโหดมากถ้าเกิดใครมีก็คือจะมีเป็นเพเน่เพเน่คือราชินีแห่ง พี วี อี เรื่องของ damage และ healer ทุกอย่างออรามากตัวละครนี้ถ้าเกิดใครมีนะใครสุ่มกาชาในเรื่องเอาตัวละครนี้มาก่อนแล้วค่อยมาลงก็ได้ว่าตัวละครนี้มันโกงมากจนแบบว่าแทบจะตบได้เกือบทุกคอมเมนต์อะ late game ก็ได้ใช้ก้นเกมก็ได้ใช้กลางเกมก็ได้ใช้ถ้าเกิดว่ากาชาในเรื่องตัวแรกควรสุ่มคือเพเน่ตัวละครนี้แน่นอนนะส่วนถ้าเกิดเป็นตัวอื่นอีกก็คงจะเป็นตัวละครอะไรก็ได้ที่เป็นแบบว่าเป็นตัว damage อะไรก็ได้เลยขอแค่เป็น damage ก็พอเพราะว่าแค่มันตีแรงๆอ่ะแต่ก็ไม่ใช่ตีหมู่แบบฮาวายองน้ำได้ไหมได้ถ้าเป็นแบบว่าเซตน้ำได้ไหมได้ถ้าเป็นแบบเฟนูนได้ไหมได้อยู่แล้วก็เกิด showcase วันนี้นะโอเคก็ประมาณนี้เรื่องของ damage ใครมีลูน่าได้ไหมได้ลูน่านี่เก่งกาจมากแต่ว่านี่โคตรจะ limited ไม่มีใครมีแล้วโคตรลืมไปหมดแล้วนะ ต่อไปเรื่องของ healer กัน healer เราคิดว่าถ้าเป็นทามารินเนี่ยก็คงจะดีที่สุดแล้วล่ะเออแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆสามารถใช้แบบ healer ตัวอื่นได้ไหมเราคิดว่า healer นี่คือแบบแทบจะไม่ตายตัวอะไรก็ได้ขอแค่ไม่ใช่ธาตุไม้ธาตุไม้ได้ไหมได้แต่ว่ามันจะมันจะเจ็บหน่อยถ้าเกิดว่าไม่ได้บิวถึกพอบอสมันจะตีแรงมากก็แนะนำเป็นอ่าเพเน่ได้ไหมเอาเพเน่ไปก็ได้ถ้าเกิดว่าใครฮิวไม่พอแนะนำว่าใส่เป็นเซเลตินด้วยมันจะได้ช่วยแบบฮิวแรงๆถ้าเกิดว่าไม่เพเน่ไม่มีเซเลตินอ่ะมันจะฮิวไม่ค่อยไหวเออฮิวน้อยไปหน่อยก็น่าไปเอาทำมาดีดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆเราคิดว่าทำมาดีน่าจะดีสุดอยู่แล้วเพราะมันเป็นตัวฟรีทุกคนคงจะมีหมดอยู่แล้วถ้ายังไม่มีทำมารีนแปลว่ายังไม่ทำ quest ถึงยังไม่ต้องรีบลง Abyss ก็ได้ไว้รอทำ quest ถึงก่อนค่อยไปลงดีกว่ามันอยู่ในสร้างความสัมพันธ์นะมันต้องทำอยู่แล้วมันบังคับทำนะส่วน healer ตัวอื่นก็เราคิดว่าอะไรก็ได้ขอแค่มัน heal ได้ก็พอนะ แทบจะเยอะมากๆเลย ส่วนลอริน่าลอริน่านี่คือ damage ตัวที่สองเอาใครแทนได้บ้างเราคิดว่าก็เหมือนกับกรณีของเฟรุนเลยตัวอะไรที่เอาใส่แทนเฟรุนได้เอามาใส่แทนได้หมดเลยแล้วก็ใส่เป็นแบบตัวที่เป็นธาตุน้ำ damage น้ำ damage ธาตุไฟได้หมดเลยไม่บังคับกันเลยแต่ถ้าเกิดแนะนำก็ไม่ต้องเอาตัว debuff มานะบอสตัวนี้ไม่สามารถ debuff ได้นะส่วนเรื่องแทงพี่บิ๊กพี่บิ๊กสามารถเอาใครแทนได้บ้างก็ถ้าแนะนำเลยก็มีเป็นลาดลาดที่เก่งกว่าถ้ากดมือถ้าเกิดใครจะ full auto แบบเราพี่บิ๊กเก่งกว่าแต่มีใครอีกก็มีเป็นเซซิเลียไฟเซซิเลียไฟก็สามารถใช้ได้แต่เซซิเลียไฟมันเป็นตัวที่แบบว่าเราว่าป้าดันไม่ค่อยคุ้มมันคือตัวคอน late game ในเรื่องของการ พี วี อี แบบ auto บงบอสคณะทางอะไรพวกเนี้ยถ้าต้นเกมเนี่ยว่ายังไงลาดลาดไฟก็คุ้มค่ากว่าไม่ต้องไปปั้นหรอกไปปั้นถ้าจะปั้นตัวเนี้ยไปปั้นลาดไฟดีกว่าหรือถ้าเกิดเอาไปเข้าห้องพอในการเติบโตก็เอาเข้าได้เช่นกันก็แล้วแต่ชอบว่ายังไงเราคิดว่าตัวอื่นก็อาจจะไม่ค่อยต่างกันมากแล้วอย่างวิเตอร์เรียนเนี่ยเราว่าก็ไม่จะไม่จำเป็นหรอกไม่เป็นไรหรอกเราว่าให้บีบิ๊กนั่นแหละถ้าเกิดไม่มีบีบิ๊กก็ไปทำ quest ก่อนเดี๋ยวค่อยไปลงทีหลังก็ได้ Abyss เป็นคอนเทนต์ที่ไม่ต้องรีบลงเป็นคอนเทนต์ที่ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราค่อยมาลงได้โอเคเดี๋ยวเราไป auto ก่อนแล้วก็ไอ้ใบ skill ข้างใน guardian ไม่ได้ใช้นะถ้าจะใช้ใช้ไหนดีไม่ไม่มีผลสักอันอ่ะไม่เป็นไรช่างมันอ่ะเดี๋ยวไปอธิบาย skill ข้างในบอส โอเค phase แรกเราแนะนำให้ทุกคน auto นะแต่เราก็มาเปิดตรงนี้ก่อนบอสมีอะไรบ้างอันดับที่หนึ่งเลยคือบอสจะมีเป็นเรื่องของการ บอสจะไม่ติด debuff และบอสโดนตีจะไม่โดน damage อะไรทั้งสิ้นก็คือคงกระพัน ทำอะไรไม่เข้าเลยแต่สิ่งที่จะทำได้ก็ต่อเมื่อเราแปะ debuff บอสให้ได้อ้าวเมื่อกี้บอกว่าติด debuff บอสไม่ได้แล้วจะแปะ debuff บอสได้ยังไงเราจะแปะ debuff บอสด้วยการฆ่าเห็ดอ่าเราจะมีเป็นเห็ดสีน้ำเงินถ้าฆ่าได้ปุ๊บบอสโดน slow ถ้าฆ่าเห็ดสีแสงฆ่าแสงสีเหลืองก็ฆ่าได้โดนห้าม buff อ่าฆ่าสีแดงโดนเป็นดาบหักอ่า ฆ่าสีม่วงโดนเกราะแตกอ่าดีมากๆก็เลือกเอาได้เลยว่าจะฆ่าสีไหนถามว่าฆ่าสีไหนดีไม่บังคับสีไหนก็ได้เดี๋ยวเราอยู่ auto อธิบาย skill ก่อนนะก็คือสีไหนก็ได้แล้วแต่ชอบแล้วแต่สไตล์การเล่นเลยแต่ว่าฆ่าแค่สีเดียวก็พอพอเราฆ่าสีเดียวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะตีบอสเข้าสมมุติเราฆ่าสีน้ำเงินบอสโดน slow เราจะตีบอสเข้าอ่าเราก็ตีบอสไปตามปกติได้เลยจะมีอีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าเกิดเราจะฆ่าเห็ดนะก็คือเราจะต้องตีด้วยตีเบ้าเดียวเท่านั้นเราจะไม่สามารถใช้ เอ โอ อี ได้แล้วก็จะ stun หลับโยยุไม่อะไรไม่ได้เลยแล้วก็ damage สูงสุดตามได้ไม่เป็นผลรวมถึงบอสด้วยนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงไม่ใช้ดีดีมโจ๊กเกอร์นะโจ๊กเกอร์ฝันกลางวันใช้กับบอสตัวนี้ไม่ได้ต้องดูให้ดีว่าบอสตัวไหนที่บอกว่า damage สูงสุดไม่มีผลต้องอ่านที่ passive นะครับเป็นบอสแรกๆถ้าบอสช่วงร้อยสิบขึ้นเนี่ยมันอ่านอยู่ในตรงนี้ได้แล้วแต่ว่าช่วงแรกๆมันต้องมาดูในนี้พวกนี้แทนนะก็อย่างชาลอตไฟเงี้ยดีโจ๊กเกอร์ไม่ได้แล้วก็ debuff ไม่ได้เลยแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างโดยที่เกมไม่บอกเป็น bug ไม่รู้ว่าแก้ไปหรือยังแต่เราคิดว่าน่าจะไม่แก้เพราะว่าลงกี่รอบก็เป็นทุกรอบก็คือจะมีเป็นไอ้ตอนที่บอกว่าเราตีเห็ดใช่ปะบอสแปด debuff อ่าโอเคบอสแปด debuff สมมติเราไปตีเห็ดม่วงเห็ดม่วงคือเห็ดสีแดงหากบอสโดน debuff สีแดงอันนี้ไม่สามารถลบล้างได้แล้วเราแปะเกราะแตกได้แล้วก็ตีบอสเข้าตามปกติตีบอสเข้าแรงด้วยเพราะว่าบอสโดนเกราะแตกแต่ปัญหาของบอสตัวนี้คืออะไรรู้ไหมถ้าเกิดว่าเราใช้ค่าเห็ดสีม่วงแล้วบอสโดนเกราะแตกแล้วเราใช้พี่บิ๊ก skill สามที่บอกว่าเกราะแตก สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือบอสจะล้างเกราะแตกหายไปเลยเกราะแตกสีแดงที่บอกว่าล้างไม่ออกอ่ะจะกลายเป็นเกราะแตกสีธรรมดาและไอ้เกราะแตกสีธรรมดาก็คือหายไปเลยแปลว่า buff บอสจะหายทันทีเลยดังนั้นถ้าเกิดว่าทีมเรามี debuff อะไรอย่าเลือกเหตุที่ไปสู่อย่างนั้นยกเว้นแต่ว่าจะวางแผนมาดีเช่นแบบว่าถ้าเราเล่นร้ายกดมือก็โอเคถ้าเกิดว่าคำนวณแล้วว่ามันทันไม่อะไรก็ว่าตายก็แล้วแต่จะชอบว่ายังไงอะแต่เราคิดว่ารัด skill สองก็เกราะแตกง่ายมันก็ถือว่าล้างอยู่ดีอะนะเราคิดว่าทางที่ดีไม่ต้องตีเห็ดสีม่วงเพราะว่ามันปัญหาเยอะเออปัญหามันจะเยอะมากเพราะว่าถ้าเราตีเห็ดแบบว่าเอาให้มันแบบ เกราะแตกบอสได้แล้วพี่บิ๊กไปกด skill สามพอดีเงี้ย เกราะแตกหายตีบอสไม่เข้าต่อเลยนะดังนั้นพยายามเลือกเป็น debuff ที่มันไม่ค่อยส่งผลกับทีมเยอะมากเช่นถ้าเกิดของทีมเราเนี่ยมี debuff อะไรบ้างทีมเราตอนนี้มี debuff แค่สองอย่างคือจากพี่บิ๊กเป็นเกราะแตกกับ slow ดังนั้นเราพยายามหลีกเลี่ยงสองอันนั้นก็จะเหลือเห็ดอะไรบ้างสีน้ำเงินตัดทิ้งสีม่วงตัดทิ้งเหลือสีนี้เป็นสีเหลืองห้าม buff กับมีเป็นสีแดงดาบหักเอาไหนดีทำไมถึงต้องห้าม buff บอสเพราะว่าทุกครั้งที่บอสเริ่ม turn บอสจะได้ buff ดาบ buff crit rate buff crit damage สักอย่างหนึ่งหนึ่งอย่างถ้าเราห้าม buff บอสได้บอสไอ้พวกนี้เขาจะไม่ขึ้นเลยถ้าเกิดเราดาบหักบอสได้บอสก็จะตีเบาแต่ buff พวกนี้ก็ยังขึ้นได้อยู่ดังนั้นถ้าถามเราว่าเลือกอะไรดีบอกได้เลยว่าเลือกไปเถอะไม่ต้องคิดมากหรอกถ้าเกิดว่าอย่างเราเนี้ยเราขอตีสีเหลืองแล้วกันเพราะสีเหลืองมันทำหน้าตาหมั่นไส้ดูดิตัวสีเหลืองตาสีแดงหน้าตาเหมือนกับว่าจะแพ้เชื้อโรคใส่เราได้ดังนั้นเราขอตีเป็นตัวเห็ดสีเหลืองแล้วกันนะเพราะว่ามันดูแบบมีพิษมีใครดูเห็ดสีแดงซิโอ้โหเห็ดสีแดงมันก็เหมือนกับเห็ดป่าที่เหมือนจะมีพิษนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดเราไม่ไปกินมันมันก็คงจะไม่เป็นติดพิษอะไรมากแต่ถ้าเห็ดสีเหลืองนะโอ้โหดูยังไงก็เหมือนจะแพร่เชื้อไวรัสใส่หน้าเราเป็นโรคตาแดงด้วยต้นแรงใส่ไหมแบะแบะแบะอะไรเงี้ยพวกนั้นก็ว่าไปนะกันก็เราตีเห็ดสีเหลืองแล้วกันแล้วก็ใส่ให้ที่บอก auto ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรากด auto เนี่ยเกมยังไม่ auto ฉลาดพอที่จะแบบว่าสั่งฟังก์ชันได้ว่าแบบโอ้ยเราต้องไปตีคนนู้นตีคนนี้ auto แบบกด skill นู้น skill นี้เกมไม่มีอย่างนั้น auto เกมนี้ทำได้แค่อะไรบ้างบอกได้แค่แบบว่าปิด skill กับเปิด skill กับเล็งเป้าไหนแค่นั้นดังนั้นก็คือทำได้แค่นี้ดังนั้นเวลาเราจะเล่น auto เนี่ยถ้าเกิดว่าบอสไม่มี debuff เราต้องสับไปตีเห็ดทันทีถ้าบอส debuff อยู่ กดปิด auto หนึ่งรอบแล้วกดตีปกติให้มันไปตีบอสแค่นี้เองนะไม่ได้มากอันนี้ก็คือเราเริ่มมาปุ๊บอ่ะเราทำอะไรบ้างก็เราเดี๋ยวจะมาตีตัวเห็ดสีเหลืองก่อนเพราะเราเก็บมันเพราะอย่างบอกไปว่ามันจะแพร่เชื้อไวรัสใส่เรานั้นก็ขอตีมันก่อนนะแล้วหลังจากที่เราตีมันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ auto ยาวๆได้เลยนะแล้วก็ทุกครั้งที่ไอ้บอสมันเข้า turn มาแบบว่า debuff สีแดงเนี่ยมันเหลือเลขหนึ่งแล้วก็จะเข้าบอสเข้า turn ปุ๊บเป็นเลขศูนย์แล้วก็จะมาตีเห็ดใหม่อีกรอบถ้าเกิดเห็ดสีเหลืองตายแล้วบอสยังไม่รีอันเนี้ยเราก็จะตีสีแดงต่อถ้าเกิดสีแดงตายแล้วยังต้องตีต่อเราตีสีอะไรก็ได้แล้วเราจะชอบแต่ถ้าเกิดว่าจังหวะนี้มันคงจะแบบว่าบอสคนเสกเห็ดใหม่หมดแล้วบอสจะเสกเห็ดทุกครั้งที่มันกด ulti นะแล้วถ้าเกิดว่าใครกดมือนะเราแนะนำอีกอย่างถ้าเกิดสมมติมีทามารินเงี้ยทามารินอย่าตีบอสเพราะถ้าทามารินตีบอสมาบอสจะดัน turn ทุกครั้งที่เราตีบอสด้วยแต่ถ้า auto เราคิดว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญขนาดนั้นดัน turn ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่เราตีคงไม่ใช่เรื่องใหญ่ดังนั้นเราก็ตีเห็ดได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราตีเห็ดไปก่อนเราว่าน่าจะ one shot ได้แล้วก็เดี๋ยวไป auto เลยนะตีไป เอาก็อย่าเอาตัวธาตุไม้มาเพราะบอสจะตีธาตุไม้แรงรู้สึกมันบอกตรงไหนสักช่วงหนึ่งแหละว่าบอสมันจะซัดหน้าธาตุไม้โหดมาก แต่รู้สึกว่าถ้าไม่เอาธาตุไม้มันก็ไม่เป็นไรหรอกอ่ะเนี่ยบัตตีว่าบอสมี debuff แล้วอ่ะก็ตีปกติไปได้เลยอ่ะแล้วก็ auto ไป เนี่ยแล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปเลยไม่ต้องทำอะไรมัน มันจะทำอะไรมันอย่าไปช่างมันตอนนี้เราช่างแค่อย่างเดียวก็คือดูเรื่อง debuff บอสว่ามันจะใกล้หมดตอนไหน ปล่อยตามปกติได้เลย ไป ใครทำอะไรไปก็ช่างมันนะ จุดเด่นที่เฟรุนมาลง พี วี แล้วดีเนี่ยเดี๋ยวพูดนิดนึงแล้วกันก็คือเฟรุนเนี่ยมีจุดเด่นเรื่อง ของการที่ตัวเองอ่ะ
Grant me power, Lord Noyas.
ถ้ามีโฟกัสเต็มห้าจะได้ buff speed โคตรเยอะแล้วตัวคอนมันตีแรงตามความเร็วแล้วมันจะเร็วมากเนี่ยดู speed มันเร็วแบบจูจีจีจีตาร์มากทำให้มันโอเนี่ยอันนั้นตายละเดี๋ยวเราขอตีนี่ก่อน
あなたが誰であれ、
เอาเห็ดเหลืองตรงนี้อ่ะ โอเคเนี่ยไม่ได้ไม่ฟรี
私は全力を尽くします。
เรากดไม่ทันเราลืมดูนะก็จะพูดอ่ะเนี่ยก็เนี่ยมันตีไม่เข้าแล้วก็ต้องมาตีตัวนี้ก่อนอ่ะตีให้แบบว่าเ ห็ดตัวนี้มันตายก่อนแล้วก็พอบอสตี
There's nothing more sir
debuff แล้วก็ตีบอสต่อเออไม่มีอะไรมาก
than the arrogance of a fool.
อ่ะ ตายละอีกนิดนึง ดอกหนึ่งเนี่ยเฟรุนมันเร็วมากเห็นปะแสงละอ่ะตายปุ๊บอ่ะเราปิดเดี๋ยวตีบอส อ่ะเล่นแค่นี้ มันก็คือกดมือแหละแต่ว่ามันก็แค่ควบคุมแค่ไปตีลูกน้องตอนบอสมันไม่มี debuff แค่นั้นแหละ
こちらへ。
แต่ตัวเนี้ยมัน buff ดาบก่อนตีด้วยถ้าเกิด skill สามมันมันหลบร้อยด้วยแหละถ้าเกิดเนี่ยบอสตีใหม่ไม่มีทางตีโดนตีโดนไม่ได้บอสบางตัวถ้ามี mechanic บางคำตีโดนก็โดนนะแต่ถ้าเป็นบอสเก่าๆเนี้ยมันตีไม่โดนหรอกเออมันก็เลยแบบเก่งกาจสามารถมาก
I have no mercy to spare
เออบอ สมี debuff ก่อแตกด้วยดีนะเอา potion มาแต่ไม่เป็นไรพี่บิ๊กมันเก่งอยู่ละ
for your reckless greed.
อ่าแล้วก็ เราตี เดี๋ยวเราตีให้บอสเข้า turn ก่อนเดี๋ยวเราไปตีเห็ดเหลือง
隙だらけです。
เห็ดเหลืองแล้วก็ได้บอสน่าเข้า turn ละตอน turn ยี่สิบ อ่ะตีเห็ดเหลือง
これでどうですか？
เป็นยังเห็ดเหลือง อ่ะ buff หมดละ
Out of respect,
ตีเห็ดนี้
I'll use all my might. Advance.
ご心配なく。
Listen to my song.
Ladies
And gentlemen, let's
อ่ะตีไป
shine.
แล้วก็ตีบอส ต่อ
Leave it to you.
รอบ
ゾルトラーク。
เฟรูนมันเร็วมาก speed มัน <laughs> มันเร็วมาก ยิงแรงด้วย ลอยหน้าก็แจมบ่อย ดีมาก
With each new
ที่จริงแล้วว่าไอ้นี้ก็ใช้แบบพานอกาศอะไรพวกนั้นก็ได้มั้งลอยหน้าแต่ก็ไม่เป็นไร
You degrade yourself.
ใช้ตามนี้แหละ
Here! Let's fight together.
จะผ่านละ
I will pierce everything. Away with you!
อ่ะบาบทบาบท เดี๋ยวตีนี่ก่อนเห็ดเหลืองจะตายแล้วเห็ดม่วงจะตายแล้วเดี๋ยวไปซัดเห็ดม่วงก่อน
I have no mercy to spare for your reckless greed.
รู้สึกเหมือนจะกดหมาได้มั้งถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะ
あなたが誰であれ、
อ่ะแต่ไม่เป็นไรเราไม่กดหมากันกดกดหมามันจะเพิ่มความยุ่งยาก
私は全力を尽くします。
เอออ่ะ auto เปิดใหม่ มันจะตีบอส อ่ะเรียกเห็นมาแล้วแต่ตอนนี้บอสก่อแตกน่าจะแบบยิงตุ้มๆแรงๆเลย buff ดาบโอ้โห buff ดาบตีแล้วว่าร้องหมดอ่ะ อุ้ยจี๊ดอยู่จี๊ดอยู่
Grant me power,
พี่บิ๊กอย่าก่อแตกพี่บิ๊กฮัลโหล
Lord Noyes.
โอเคโอเคพี่บิ๊กยังไม่ก่อแตกเออเดี๋ยวมันก่อแตกมันหาย
I'm ready.
โอเคปีศาจปีศาจด้วยการดูโอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ดูโอดีมากๆเราชอบดูโอ สามสิบเปอร์เซ็นต์มากโอเคก็เรียบร้อยแล้วกับไกด์อัปเดต Abyss ชั้น เก้าสิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรก็ จะบอกว่าไปให้คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรเพราะเราคิดว่าถ้าเกิดใครลงชั้นนี้ไม่ผ่านอ่ะแปลว่าจะต้องไปแก้เรื่องของเรื่องของแบบความพร้อมอ่ะเราว่าตัวละครอาจจะไม่มีความพร้อม สิ่งที่ความพร้อมมีอะไรบ้างเราคิดว่าควรจะเป็นตัวละครเวลหกสิบบวกพลังเต็มบวก skill ประมาณหนึ่งที่สำคัญที่บอกไป แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์อุปกรณ์เราคิดว่าต้องเป็น แปดสิบห้า ขึ้นไปแล้วก็บวก สิบห้า ได้แล้ว ถ้าอุปกรณ์ยังแบบว่าบวกแปดบวกเก้าเงี้ยเราว่ายังไม่พร้อมไปลงในเรื่องไปลงฟาร์มอย่างอื่นก่อน ไปฟาร์มการล่าคุณรุ่นใหม่เราไม่ค่อยแนะนำฟาร์มการล่าไปฟาร์มในเรื่องเสริมไปฟาร์ม rune ไปฟาร์มในเรื่องหลักไปฟาร์มผ่านด่านไอ้พวกนั้นอ่ะก่อนแล้วค่อยมาลง Abyss ดีกว่าเพราะ Abyss เนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์ที่ลงอย่างที่บอกไปนะงั้นก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปต่อไปละ